ก็ธรรมสัญจรอยู่ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อยู่กี่คนกันเดี๋ยวเอาไมค์ให้โยมด้วย เอาให้โยมผู้หญิง
ขอโทษนะคะ
ติดสูงหน่อยติดสูงหน่อยติด เอา ไม่ปกเสื้อดึงขึ้นนิดนึง โอ้นั่นพ้นเอาแค่นั้น อยู่กันสองคนเหรอ
อยู่กันสองคนค่ะ
ลูกเหรอ
ค่ะ
อ๋อ เอาตรงนี้ดีแล้วตรง ฮะ ไม่เป็นไรหรอกเอา เก้าอี้ให้เจ้าคุณตัว เอาตัวเตี้ยมา ของโยมนี่เห็นไหมของโยมเห็นไหม อ่ะทำมานั่งเนี้ย โยมขยับมานี่ก็ได้
พวกขยับมา
เต็มร้อยไหม ไม่เต็มร้อย <laughs> ดูหน้าก็บอกแล้วว่า แล้วของโยมมองเห็นไหม ตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวเอาไมค์มาอยู่ฝั่งนี้ดิประพาสดูด้วยดิ นะต้องไปยืนงงยืนไม่ต้องบอกงาน เนี่ย ตอนนี้โยมอยู่กับลูกชาย
ลูกชายสองคนค่ะ
อ๋อลูกชายคนหนึ่งโยมคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเขาเป็นอะไรเห็นเขานั่งอารมณ์ดีตลอดนะ
คนพิการค่ะ
ฮะ
คนพิการค่ะ
อ๋อ พิการ แล้วเขาเป็นมา
เป็นตั้งเกิดค่ะ
อ๋อเป็นมาแต่เกิด แล้วสามีโยมล่ะ
เลิกกันแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วโยมทำอะไรตอนนี้
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วนะ
53ค่ะ
53เราไม่ทำอะไรแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย
เป็นคนพิการลูกชายค่ะ
อ๋อเอา คนพิการของลูกชาย
ค่ะ
ก็800เองนะ
ค่ะ
โยมจ่ายเดือนเท่าไหร่นะ ได้มาแค่เดือนละ
เดือนละ800ค่ะ
แล้วอยู่ยังไง800สองคน แล้วต้องจ่ายน้ำไฟไหม
ไม่ได้จ่ายค่ะ
แล้วบ้านน่ะ
บ้าน
เป็นที่เป็นบ้านโยม
ค่ะ ที่บ้านค่ะ
สามีล่ะ
มีเลิกกันแล้วค่ะ
แล้วเขาส่งเสียไหม
ไม่ค่ะ
แล้วได้800จะอยู่ยังไงนะ
อยู่ได้ค่ะ
ไหนลองบอกหลวงพ่อแล้วซื้อกินยังไง800บอกหลวงพ่องงง ฮะ
กินข้าววัดค่ะ
อ๋ออาศัยเข้าวัดไม่น่า แล้วได้บัตรประชารัฐไหม 300 อ๋อ
ได้ค่ะ
ได้300กับ800อายุเท่าไหร่ลูกชาย
23 24ไม่รู้ค่ะ
เรียนหนังสือยังลูก ฮะ ได้เรียนไหมไม่เรียน ครูไม่กล้าสอนมึงดู อยู่กันแปลกนั่งฮบขุดขาหน่อยหดขาหน่อยโชว์800กับ300แล้วซื้ออะไรมากินบ้างวันๆกับข้าวอะไร
ไม่ได้ซื้อค่ะ
ไม่ซื้อเอาใส่ข้าววัดอย่างเดียว
ค่ะ
โอ้ แล้วได้ไปช่วยวัดไหม แปลข้าวมาแล้วได้ไปช่วยวัดบ้างไหม
ช่วยค่ะลูกชายไปช่วยค่ะ
ช่วย อ๋อลูกชายไปช่วย
บิณฑบาตตอนเช้าค่ะ
อ๋อตามพระบิณฑบาตอ๋อ
ค่ะ
แล้วก็เอาข้าวมาให้แม่
แล้วเอาข้าวมาให้แม่กิน ก็อยู่รอดได้เพราะอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วมีเงินเท่าไหร่ตอนนี้
200ค่ะ
200นี่ต้องจ่ายนานแค่ไหน
นานค่ะ
นานโอ้โห ฟังมันก็40 ปีก่อนนะ อาตมาจำได้อาตมาเคยทำงานได้เดือนละ150วันละ5 บาท ที่ร้าน ข้าวต้ม แล้วก็ไปทำที่ปั๊มน้ำมันมาอยู่แถว หน้าซอยรางน้ำ ที่กรุงเทพ ได้450กินข้าวต้องไปเซ็นเขาก่อน อาศัยได้ทิปกลับไปเติมลมบ้างขายน้ำยา กันสนิมหม้อน้ำ แต่ก็ไม่ได้สักเท่าไหร่ สมัยนั้นบ้านเช่าเดือนหนึ่งก็น่าจะสัก300 300 500หรือพัน เนี่ยชีวิต แล้วโยม คิดยังไงต่อบ้างนะ ว่าชีวิตนี้จะอยู่ยังไงต่อคิดไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เนาะ ถ้าคิดนี้โลกระเบิดเลยโยม <laughs> แล้วเรียนจบอะไรเนี่ย
ไม่ได้เรียนค่ะ
ไม่ได้เรียน ลูกชายก็ได้เรียนไหมลูกชายก็ไม่ได้เรียนเนี่ย
ไม่ได้เรียนค่ะ
แม่ก็เรียนแต่เรียนไม่จบ
แล้วตกลง ลูกชายก็ไปตามพระบิณฑบาต
ค่ะ
แล้วก็เอาข้าวมาให้โยมกิน
ค่ะ
เงินก็ได้อยู่แค่800ท่านเอง
ค่ะ
ได้โยมมีงานเสริมไหม
ไม่มีค่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่มีคนจ้างค่ะ
เขาไม่มีคนจ้างเขากลัวโยมไปนั่งยิ้มใส่ต้นไม้เลย กลัวนั่งไปยิ้มใส่ต้นหญ้าต้นหญ้าพอจ้างไปไปนั่งยิ้ม เคยบวชหรือยังเนี่ย ฮะ
เปิดไม่ได้ค่ะ
บวชไม่ได้ ไม่ได้หนังสือใช่ไหม
ค่ะ
ชีวิตคน เนี่ยที่ว่าต้นทุน ตั้งแต่กำเนิดเลยนะ พ่อเด็กก็ทิ้งไปแล้ว
ค่ะ
อยู่กันนานไหมกับสามี
ไม่นานค่ะ พอคลอดเขาก็ไปเลยค่ะ
โอ้ คลอดเสร็จก็ทิ้งเลย
ค่ะ
แล้วโยมเลี้ยงมายังไงถึงโตได้นะ
เลี้ยงกับยายเขาเลี้ยงกับแม่ค่ะ
อ๋อสมัยนั้นยังมีย่าอยู่ยายอยู่
มียายอยู่ค่ะ
ยังมียายอยู่ และยายก็ทำอะไรตอนนั้น
ยายเสียชีวิตแล้วค่ะ
นั่นแหละก่อนเสียชีวิตเขาทำงานอะไร
เผาถ่านรับจ้าง ล้างถ้วยงานศพงานอะไรค่ะ งานบวชนาค งานแต่งงานนี่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าก็โตมากับ วัดเหมือนกัน แล้วเวลาเขามีงานต้องไปล้างถ้วยชามไหม
ล้างค่ะ
แล้วเงินได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อเขาให้เยอะไหม
500 300เจ้าภาพค่ะ
แล้วเวลาล้างถ้วยเขาแตกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะ อยากรวยไหม
จากค่ะ
อยากรวยถ้ารวยแล้วจะไปทำอะไรเงิน ไหนบอกหน่อย ไหนดูดิ ถ้ารวยจะไปทำอะไร บอกหลวงพ่อหน่อย จะไปซื้ออะไร คิดได้ยัง
ซื้อตู้เย็นค่ะ
ซื้อตู้เย็นโอ้โหรวยซื้อตู้เย็น แล้วซื้ออะไรอีก
ซื้อรถปิกอัพค่ะ
ซื้อปิกอัพเอาแล้วขับเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
เอาแล้วใจใครขับอ่ะ ซื้อตู้เย็นซื้อปิกอัพไปทำไม ฮะบอกดิซื้อไปทำไม เอาไว้เดินทางเหรอ
ค่ะ
โอ้ ดีบอกซื้อเครื่องบิน โอ้ซื้อตู้เย็น ซื้อตู้เย็นซื้อปิกอัพตู้เย็นเอาไว้แช่ของก็เข้าใจได้ รถปิกอัพก็ไว้เดินทางก็เข้าใจได้ แล้วจะไปเสริมสวยไหมไปใส่ฟันใหม่อะไรไหม ถ้ารวยขึ้นมา
ใส่ค่ะ
โอ้ใส่ แล้วเราจะไปหาแฟนใหม่ไหม
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่เอาแล้ว
ค่ะ
แล้วโยมว่า ความรักเนี่ย มันมีไหม
ไม่มีค่ะ
ทำไมบอกความรักไม่มี เพราะอะไร บอกหลวงพ่อที่เพราะอะไร คนเราเจอไม่เหมือนกันเนาะ บางคนเข็ดเรื่องคำว่าความรัก บางคนก็บูชาความรักอยู่ บางคนก็มองเป็นกลางๆเลิกได้หาใหม่ได้ไม่สน บางคนรักเดียวใจเดียว ทนตอนตมก็มี ตอมใจก็มี บางคนก็เลิกล้างกันไปก็ต่างคนต่างอยู่ บางคนก็อยู่กันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร และตอนนี้โยมต้องการอะไรชีวิตปัจจุบันเนี่ย ต้องการอะไรวะ ฮะ เอาว่าตอนนี้เราอยากได้อะไรตอนนี้
ได้ตู้เย็นค่ะ
ตู้เย็นเหรอ ตู้ละเท่าไหร่รู้ราคาไหม
5,000ค่ะ
5,000 ถ้ามีเงินแล้วไปซื้อไหม
เออค่ะ
เอาซื้อมาทำไมตู้เย็น
แค่ของค่ะ
อ๋อนึกว่าร้อนๆจะเข้าไปในตู้เย็นไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ นึกว่าจะเอามาแช่ลูกไม่ใช่นะ อันนี้ก็นั่งยิ้มอารมณ์ดีนะ สองคนนี่
คุยไม่รู้เรื่องค่ะ
เหรอ คุยไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
แล้วฟังธรรมะบ้างไหม
ไม่ค่ะ
เหรอ ฟังเป็นไหมธรรมะ
ฟังเป็นค่ะ
ฮะ
ฟังเป็นค่ะ
อย่างศีลห้ามีอะไรบ้างศีลห้า รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
โอ้กินข้าววัดทุกวันไม่รู้ศีลห้า ปานาห้ามฆ่าสัตว์ อทินนาห้ามลักทรัพย์กาเมห้ามผิดคู่ครองมุสาห้ามพูดปดคำหยาบ สุราห้ามดื่มสิ่งเสพติดของมึนเมา นี่ห้าข้อ ศีลห้า แล้วเคยภาวนาไหมพุทโธอะไรเคยไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย แล้วต่อไปหัดนั่งพุทโธได้ไหมนั่งอยู่ในใจเนี่ยพุทโธเอาสติตั้งกำหนดจิตพุทโธพุทโธ พุทโธอยู่ข้างในเนี่ยนั่งทำอะไรก็พุทโธพุทโธนั่งยิ้มก็บอกพุทโธพุทโธอยู่ข้างใน ฮะดีกว่าอยู่เปล่าๆนะต่อไปหัดพุทโธนะ
ค่ะ
พุทโธความหมายก็คือแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานระลึกถึงพระพุทธเจ้า นะ พอเราระลึกถึงเรามีเขาเรียกมีสารณะคือที่พึ่งอยู่ในใจเราหัดพุทโธ พุทโธ ภาวนาพุทโธพุทโธเพื่อให้กุศลจิตเกิดเพื่อให้สมาธิเกิด นะแต่ยังไม่ได้เป็นมรรคเป็นผลนะแต่เพียงว่าเป็นเบื้องต้นของการสำรวมจิตเรากำหนดจิตเรา แต่การฟังธรรมจะเกิดปัญญา เคยสวดมนต์ไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย แล้วเวลาไปวัดนี่ได้ฟังธรรมไหม
ฟังค่ะ
เดี๋ยวหลวงพ่อมี เดี๋ยวเปิดให้ฟังก่อน
คนเราจะมากมีแต่ใจเก่าๆนั้น ปฏิบัติธรรมให้มีใจ ญาติโยมก็จะได้
นี่ฟังเสียงหลวงพ่อ
ฟังกันไปอีก
มีรุ่นเก่าๆเยอะเสียงมีหลากหลาย
ฟังจนให้รู้นะ
เนี่ยเสียงหลวงพ่อ
ว่าธรรมะจริงๆมันทำอยู่ที่ไหนที่เป็นธรรมะ
เนี่ยฟังสบายนอนฟังนั่งฟังได้หมดเลย
โยมทำไปทำมาเป็นธรรมะหรือยัง
เอาไหมเอาไว้ฟังไหม
ให้โยม
เอาไหม
เป็นหรือยัง
ฮะ
ทำไปทำมาเป็นธรรมะหรือยัง
เอาไหมถ้าเอาให้เอาไว้ฟังไหม มาตอบหลวงพ่อดิ เอาไหม
เอาค่ะ
เอานะ ทำไมตัดสินใจนานจัง กลัวหลวงพ่อจะคิดเงินใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห
ที่ชอบถามเกรงใจเพราะว่ากินอยู่
ไปเสียบไฟนะเสียบปลั๊กไฟ แล้วก็พอเปิดเนี่ยชาร์จไปในตัวพอคืนหนึ่งสว่างปั๊บถอดปลั๊กมาไปฟังที่ไหนก็ได้โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟ นะถ้าเราอยากจะเอาไปไหนก็ถือไปได้ อ้าวมอบให้วิทยุ เดี๋ยว ถ้ามีเงินหมื่นเดี๋ยวจะไปซื้ออะไรบ้าง เดี๋ยวเก็บไว้ทำอะไรบ้าง บอกหลวงพ่อมายังอยากได้ตู้เย็นอยู่ไหม ฮะ
อยากได้ค่ะ
อยากได้ ก็ไว้เขาสัก20,000แล้วเก็บไว้ใช้ ทีนี้ 20,000 นี่จะไปซื้อตู้เย็นเก็บไว้ใช้อะไรเนี่ยเงิน
ขอบคุณท่านเจ้าคุณนะคะ
ไหนบอกพ่อนั้นใบเท่าไหร่ นี่ใบเท่าไหร่
ใบละ1,000ค่ะ
เล็กๆข้างในใบอะไรอีกมีใบอะไร
ใบละ100ค่ะ
ใบละ1,000 9 ใบใบละ110 ใบในปึ้งหนึ่งมี2ปึ้งเท่ากับใบละ1,000มี18 ใบใบละ100มี20 ใบรวมเป็น 20,000 นะเก็บไว้ใช้
ค่ะ
ญาติโยม ก็วันนี้ ก็ยัง ออกธรรมสัญจรเมตตาธรรมค้ำจุนโลกอยู่ เนี่ยโยม1 นาทีในโยมฟังไว้นะ ต้นทุนชีวิตคนเราเนี่ยมันต่างกันจริงๆเนี่ยไม่ว่าด้านสติปัญญาด้านฐานะ ชื่อเสียงอำนาจลาภยศสรรเสริญ ถ้าต้นทุน ที่ไม่มีก็คือไม่มีเลยบางคนถึงกับติดลบก็มี บางคนก็เสมอตัวบางคนเกิดมาก็ มีบริวารมีคนค้ำจุนมีทรัพย์สมบัติ มีเงินฝากธนาคารแล้ว มีทองใส่เต็มคอแล้ว แต่บางคนอยู่กันจน5 6 70 ปี ยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้จับเงินแสนเงินล้านเลย ได้แค่อยู่กินไปวันๆเหมือนสองชีวิตเนี่ย คนหนึ่งก็ไม่ค่อยเต็มแม่ก็ อารมณ์เบิดเบิดเหมือนกันนั่งยิ้มตลอดเหมือนกัน แค่ตู้เย็นเครื่องหนึ่ง ก็คือความใฝ่ฝันที่ต้องการ อาตมาก็จะเติมฝันให้เต็มก็มอบตู้เย็นให้เครื่องหนึ่ง สมควรนะส่วนใครที่จะบวชพระ การในวันอาทิตย์ที่6 กรกฎาคมที่จะมาถึง 9 โมงก็เดินรอบโบสถ์ กติกาก็คือใครไม่มีทุนทรัพย์ใครไม่มีเงินทองก็ แจ้งเข้ามาทางวัดก็เป็นธุระเป็นเจ้าภาพให้ที่ 0928930455 0928930455 กติกาคือบุหรี่ต้องไม่สูบ สูบต้องเลิกเลิกไม่ได้ยังไม่ต้องมาบวช 2 ต้องท่องขานหน้าได้ขึ้นใจด้วยปากเปล่า 3 ก่อนจะบวชขั้นต่ำ7 วันต้องมาอยู่วัด มาดูนิสัยจิตใจก่อนนะ แล้วก็ 4 ก็ไปตรวจสุขภาพว่ามีโรคร้ายแรงไหม 5 คดีความค้างๆอยู่ไหมถ้ามีอยู่ก็ยังบวชไม่ได้นะ ก็ขอเจริญพรเอาข้าวสารมาสัก10 ลูกก็ได้ ให้ ข้าวหุงกินไหมที่นี่
หุงค่ะ
หุงนะ10 เดือนหนึ่ง กินวันละกี่ลูกเดือนหนึ่งกี่ลูก
ลูกเดียวค่ะ
ลูกละ5 กิโล
5 กิโล
โห10 ลูกนี้ก็10 เดือนเลยนะ ฮะ10 เดือนมันจะ เก็บไว้นานไปเนาะข้าว เพราะใส่มีข้าววัดอยู่แล้วนะเอางั้นไปลดข้าวแล้วก็เอาสัก4 ลูกพอ นะ4 เดือนเก็บไว้นานเกินเดี๋ยวข้าว ญาติโยมในช่วงนี้ ทางเทคนิคของ iPhone หรือว่า ระบบเสียงเขาไม่เสถียรที่เราจะ ไลฟ์ ออก พอเปิดช่องเดียวก็เป็นภาพยืนอีกก็เลย ยังออกไม่ได้ก็เลยบันทึกเป็นเทปไว้ก่อนวันนี้ก็ บันทึกเป็นเทปให้ฟังไปก่อน ก็ขอ เจริญพรนะญาติโยม เดี๋ยวดู เอาเตรียมข้าว เก็บไว้ใช้หัดพุทโธต่อนะ รู้ไหมนั่งอยู่ไหนก็หัดพุทโธกำหนดสติ
รู้ค่ะ
ถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ ถึงไม่ใช่เป็นมรรคผลก็แต่ก็เป็นแนวทาง ของการเจริญสติ เอาไม้ออกมา